สวัสดีเช้าวันฝนตกค่ะ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกทั้งวันค่ะทุกคน เช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการแบบว่าขี้เกียจมากๆ แต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ เช้านี้เราก็เริ่มงานกันในครัวนะคะ เตรียมอาหารเช้าให้เด็กๆ แล้วเดี๋ยวก็ไปทำงานแล้วก็ส่งเด็กๆไปโรงเรียนตามลำดับค่ะทุกคน กิจวัตรประจำวันของมาม่าก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ทำซ้ำๆแบบนี้อยู่ทุกวัน <laughs> ตื่นเช้าเข้าครัว พาลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำงาน รับลูกจากโรงเรียนแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็เข้าครัว ทำเวียนไปวนไปแบบนี้นะคะ แต่คิดว่าหน้าที่พวกนี้มันก็คงจะเป็นเหมือนกันทุกคนนะคะ เราทุกคนต่างก็มีหน้าที่รับผิดชอบกันใช่ไหมคะทุกคน นี่ก็เย็นอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกทั้งวันอย่างที่พยากรณ์อากาศว่าไว้เลยค่ะ มาม่ากับยัสมินก็เลยมีหน้าที่ไปรับพี่ลูคัสนะคะ เพราะทุกครั้งวันที่ฝนตกนะคะ เราจะบอกพี่ลูคัสว่าเราจะเป็นคนไปรับพี่ลูคัสเองนะคะ ตอนนี้ก็พยายามให้เด็กๆเข้าบ้านค่ะ แต่ทุกคนไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ อยากจะเล่นน้ำฝนกันค่ะ
เอาเร็วครับ พี่ตา กินตา ไหน ครับ ตาแก แล้ว เล็ก ออกแล้ว
Jasmin auch? Oh my God.
Wo ist mein Poolkasse?
Kinder, guck mal na, Wasser schon vollเลย bei กูกังสนา guck mal. Oh, toll. แต่ Erdbeeren, guck mal, Jasmin, heute kommt wieder Erdbeeren, wow. Oh, bisschen warten.
Nein, das muss Wasser gehen.
Lukas. อยากจะบอกว่ามาม่าชอบเสียงฝนมากเลยนะคะทุกคน เสียงฝนที่กระทบกับหลังคานะคะ มันทำให้เรานึกถึงสมัยตอนที่เรายังเป็นเด็กเล็กนะคะ นอนฟังเสียงฝนกระทบหลังคาบ้านค่ะ ฟังแล้วเราคิดถึงตอนเด็กมากๆค่ะทุกคน
A. Und A.
เนื่องจากวันพรุ่งนี้จะเป็นวันพ่อที่ประเทศเยอรมันนะคะ
K.
เด็กๆเขาก็ขึ้นกันมาที่ห้องนอนนะคะ มานั่งทำคาร์ดให้ป๊าป๊าค่ะ
Und
มาม่าก็นั่งมองไปถ่ายวิดีโอไปค่ะ น่ารักดี อยากให้เขาไว้ดูเวลาเขาโตๆ Welche Seite diese oder diese? Jasmin, Fußball. Ich will. Jasmin, mach schöner. Ich zeige dem Papa Video.
Ich möchte auch.
Ich weiß, ich mach Video. Guck mal, weiter. Nicht, nicht spielen. Schöner machen, bitte. เดี๋ยวมามักจะปั่น มักปั่นนะ
Ah, dann go V I G Augen. A. Und dann schalte ich, oder? Ja. Okay. Ja, die Hexenkappe wurde vorher perfekt.
Lukas nur Hilfe mit dem Feigkopf auf dem Kopf, weil er das so lustig kommt.
Sehr schön.
Du hast gekocht. <laughs>
Lukas, magst du auch?
Chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, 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 chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, banana, banana.
สวัสดีวันพ่อจากเยอรมันอีกครั้งค่ะทุกคน วันนี้ทางบ้านเราก็จัดปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ปาร์ตี้บาร์บีคิวกลางสวนค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็เชิญปู่กับย่ามานะคะ เพราะคุณปู่ก็เป็นคุณพ่อ <laughs> ของป๊าป๊าเช่นกันนะคะ วันนี้ปาร์ตี้ของเราจัดกันในสวนในตอนเย็นนะคะ เพราะเราเชิญปู่กับย่ามาทานอาหารเย็น รวมทั้งพี่สาวครอบครัวของพี่สาวด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็คืองานฝีมือที่เด็กๆทำให้ปู่กับย่า ไม่ใช่สิคะ <laughs> ปู่กับป๊าป๊าเมื่อคืนนี้นะคะ และนี่ก็คือเค้กที่คุณย่าเอามาค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเนอะ น่ารักมาก แล้วเราก็มาต่อกันในสวนเลยค่ะทุกคน สวนวันนี้นะคะ เป็นปาร์ตี้จัดกันในสวนนะคะ ซึ่งเราทำบาร์บีคิวค่ะ วัตถุดิบก็คือไส้กรอกประจำเมืองที่เราอยู่นะคะ ขึ้นชื่อว่าเยอรมันแล้วห้ามพลาดนะคะ ไส้กรอก ทุกๆเมืองนี่จะมีไส้กรอกเป็นเอกลักษณ์ประจำเมืองของตัวเองค่ะ ซึ่งนอกจากไส้กรอกนะคะ เราก็กินกับผักด้วยนะคะ แล้วก็ทำบาร์บีคิวปิ้งย่างไปด้วยเลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้ป๊าป๊าโชว์ฝีมือไปพลางๆนะคะ มาม่าก็ถ่ายวิดีโอนะคะ หลังจากนี้มาม่าก็ต้องช่วยป๊าป๊าเช่นกันค่ะ เพราะว่าสองเตาป๊าป๊าเอาไม่อยู่ค่ะทุกคน แล้วในที่สุดอาหารของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะทุกคน หิวกันมากค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบกันไปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย